ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู LS 125T นะครับ ตัว T เป็นเจนที่ 2 เป็นโฉมเก่า ตัวไฟตาเพชร สีน้ำเงินขาวตรงเล่มนะฮะ เอกสารก็มีเล่มกับป้ายทะเบียนนะฮะ ชุดโอนไม่มีนะ ชุดโอนตามได้นะครับ บวกเพิ่ม 600 หรือลูกค้าจะให้จดทะเบียนให้ใหม่ก็ 3,200 บาทนะฮะ วันนี้สภาพเดิมนะฮะ ชุดสีเป็นงานเบิกใหม่นะฮะ แต่ว่าเป็นงานเบิกมาเก็บไว้ แล้วมันไม่ได้ใช้นะ มันก็เลยมีตำหนิ สีถังทำใหม่นะฮะ ใสๆเลย สีถัง ลายตรงช่วงท้ายกับช่วงอกอาจจะไม่ตรงนะ แต่ผมมีสติกเกอร์ลายนี้ไปให้นะ เพราะว่าซื้อมาติดถังให้ช่างเขาทำสีใหม่ อ่ะ มาดูเครื่องเดิมนะ คาบูเดิม กองอยู่ครบ สีโครงสีเดิมนะฮะ สีดำเมดนะฮะ ไม่มีผุเลยนะฮะ ฝาเครื่องก็ฝาคลัตช์ก็สีเดิมนะฮะ คันสตาร์ทชุบ เกียร์โยง เบรกหลังใช้ได้ดีนะฮะ ท่อสวยๆเลยฮะ ไม่มีบุบเลย มีอาร์มชุบ พักเท้าหลังชุบ กันตกชุบ สีตรงนี้เพี้ยนหน่อยนะฮะ มีตำหนิเล็กน้อย ทะเบียนสวยมากครับ ตองเก้าเลย ล้อยางยังโอเคฮะ ซี่ลวดยังเงาอยู่ฮะ ยางก็ยังเหลือๆนะฮะ เกียร์โยง โครงฝั่งนี้ก็ไม่มีผุนะฮะ สีเดิมฮะ เนี่ย ปั๊ม2ทีอยู่ครบ อ๋อ ตำหนิ นี่อาชุดสีตรงนี้อีกนิดนึง ตำหนิมันไม่มีบังโคลนตัวในนะฮะ ถังพักน้ำถัง2ทีอยู่ครบ บังโคลนตัวในซื้อใส่ได้นะฮะ ไม่แพง มาดูแผงคอบน เนี่ยชุบนะ สวยฮะ รถสะอาด กุญแจ2ดอกนะฮะ เหมือนจะมีซีลโช้คข้างนี้รั่วหน่อยนะ แล้วก็กางเกงในนะไม่มี ซื้อใหม่ได้อะไม่แพง100 กว่าบาทนะฮะ เนี่ยล้อหน้ายางเหลือๆเลย บังโคลนสีแดงนะกระบอกโช้คฝั่งนี้มีชุบนะ แต่ฝั่งนู้นสีดำภาพโดยรวมสวยฮะ เครื่องเดิมๆเลยฮะ ฟังเสียงกันดีกว่า สตาร์ทติดง่ายนะฮะนะนิ่มๆเลย ปลายท่อแท้นะฮะ นี่ไฟเกียร์ว่างนะ แต่ออกสีฟ้าๆหน่อย นะฮะ ไฟหน้าไฟท้ายติดนะฮะไฟต่ำไฟสูงติดอันนี้คือไฟสูงนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนไฟเบรกก็ติดนะ ไฟเบรกติดด้วย ไฟเลี้ยวก็ติดนะ ไฟเลี้ยวข้างขวา ไฟเลี้ยวข้างซ้าย ติดนะฮะไฟหน้าไฟท้ายไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวซ้ายขวานะไฟเบรกก็ติด แล้วก็ชิ้นนี้ไม่มีนะซื้อใหม่ได้ฮะไม่แพง นะสวยๆ สะอาดสะอาดเลยฮะ รถมือสองนะครับขายตามสภาพนะซื้อมาขายไปครับมีเก็บงานเพิ่มเล็กน้อยฮะ ก็รายละเอียดก็ประมาณนี้เลย เบิ้ลนิดนึงมันดึกแล้วนะฮะได้นิดเดียว วัดรอบขึ้นนะฮะ